ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็มาไหว้พระเรียบร้อยแล้วก็ออกมาข้างนอกครับมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับของวัด วัดรีนิมิตร บ้านแก้งครับ ก็ญาติโยมก็ทยอยกันมาเนาะ หลายคน มาเบิ่งบรรยากาศครับ มีรูปเปรตต่างๆนานา ผู้ใดมีเวลาก็มาแถวคำชะโนด3มาครับก็เลยมา6 กิโลครับอยู่ซ้ายมือ อ๋อนี่ครับพื้นที่วัดเนาะ เพิ่นสิมีงานประมาณ วัดเนินดินแดงอ๋ออยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับบรรยากาศมี เปรตครับ เปรตแล้วก็นรก ขึ้นต้นงิ้ว บรรยากาศปันๆเนาะ เดี๋ยว จำลองเหตุการณ์ในนรกครับมีหม้อกระทะทองแดง ปากบ่ดีก็เอาน้ำร้อนพ่น นะครับบรรยากาศของนรกนะครับเนาะ ครับของ วัดคีรีนิมิตรครับ สูบกัญชากัน บรรยากาศ โอ้จำลอง สวรรค์นรกอันนี้คือ จุด อิหยังเขาเอิ้นหยังก็ สภานรกหรือว่าเป็น บัญชีนรกก็คือท่านยมทูต ตัดสินนะครับ ตัดสินกรรมเวร อันนี้จากบัญชีนรกครับนี่ นะครับ ท่านยมพบาล กับบัญชีแล้วก็ นำมาบรรยากาศครับ บรรยากาศจำลองนรกนะครับเนาะ อันนี้ท่านยมทูต บรรยากาศนรกครับ หลวงพ่อโตครับอยู่วัดรีนิมิตนู่นครับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับเนาะ ก็ผู้ใดมีโอกาสก็มาเลยครับแล้วก็เพิ่นก็ กำลังริเริ่มเนาะ นรกสวรรค์นี่รู้สึกว่าโดนแล้วแล้วก็ หลวงพ่อโตองค์หลวงพ่อโตครับ เพิ่นก็ว่าองค์ใหญ่เนาะบ่รู้ว่าสร้างก่อนวัดโบสถ์หรือว่าหลังวัดโบสถ์ นี่ครับ บรรยากาศ นรกเนาะครับ ต้นงิ้วมีหนาม เรือเก่า เฮ็ดตัก เพิ่นกำลังปั้นพญานาคครับปู่ศรีสุโธ โอ้ยรอก่อนนะลูกเอ้ย พญานาคครับ ปิดประตูแล้วยกฝาท้ายปิดลูกยกฝาท้ายปิดไป อย่าไปไล่มันยกฝาท้ายปิดไปยกฝาท้ายปิดไป ยกฝาท้ายปิดไปลูก เอายกไปไป มาคนไปอย่าไปยุ่งกับมันอย่าผุยเดินมานี่เนี่ย พญานาค ระฆังใหญ่ บรรยากาศครับ อยู่วัดคีรีนิมิต วัดรีนิมิตร บ้านแก้งสระแก้วครับ อันนี้เพิ่นปั้น ปู่ศรีสุโธครับ ปู่ศรีสุโธ หางยาวครับ หางยาว ปู่ศรีสุโธครับ กำลังปั่นนะครับเนาะ แผ่เก้าเศียรครับ
สวย
เก้าเศียร
เอ๊ะปุยจะต้องเยอะแต่
เฮ้คัดดูสิ
เก้าเศียรหลวงปู่ศรีสุโธครับ กำลังสร้างเนาะคาดว่าบ่โดนก็สิได้ องค์ใหญ่กว่าหมู่
แต่สักกะราช
เก้าเศียรอ๋อ
ทำไมถึงสูงจัง
องค์ใหญ่
ไม่ใช่ปู่ศรีสุโธนะ เดี๋ยวถามพี่คนปั้นนะไงพี่คนปั้นนะ
เออ
ผู้ปั่นเนี่ย
อันนั้นดิอันนั้นคือ
อุ้ยมันมีขี้หมา
อนันตนาค
อันนั้นคือเก้าเศียร ใหญ่กว่าหมู่เห็นบ่เก้าเศียร
มา
แต่องค์สีทองนี่ วิรุณอะไรไม่รู้อะที่เขา
เออ
วิรุณตะนคราช
บอก วิรุณตะมีสององค์นะ
ครับ คนใดมีเวลาก็มานะครับมีฮอดพ่อยี่หัวด้วยโอ้ องค์ น่าจะเป็นหุ่นองค์เดียวกันที่ นะครับโอ้ย ขึ้นได้บ่น้อนี่เนาะ ที่ พี่โอเป็นคน ปั้นนะครับ ขอเบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้นี่น้ำมนต์ โอ้โยนเงิน นั่นปัจจัยโอ้ขออยากขึ้น ขอรวมให้เด้อ ขอรวมสร้างนำนะ50 บาท ครับ คนเห็นหยังก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อน้ำมนต์ สาธุร่วมสร้างน้ำเพิ่น
ถ้าผมบอกว่าไม่ให้ถ่ายนะ ก็ไป
สาธุสาธุ
เดี๋ยวสาธุไม่เป็นไร
สาธุ
พ่อผมด้วยสิ
มันจะตกลูกมันจะตกเด้อทำไม่ได้ลูก
เฮ้ยสาธุครับ
น้ำมนต์ครับ อย่าขึ้นไปได้ลูกเด้อ พ่ออยู่หัวครับ
หัวราชการที่เก้า
ไป
พ่อคะ
บรรยากาศครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนาะ
มาถ่ายรูปกันเถอะเดี๋ยวมาถ่ายรูปแม่หมู ถ่ายรูปแม่หมู มาเซลฟี่กัน
ครับขึ้นไปข้างบนกันเนาะครับเนาะ ไป ขึ้นไปข้างบนครับ ไปข้างบน ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตข้างบน แล้วก็พญาครุฑโอ้สวยงามครับ
Action
สวยงามมีโอกาสก็ได้มาเนาะ พญาครุฑ กับหลวงพ่อสมเด็จพุฒาจารย์โตครับ
เก่งมาก ไม่เป็นไรเหรอ นี่ทางขึ้นนี่ทางลง แล้วก็ทางลง
พญาครุฑครับ
ขอรองเท้าด้วย พ่อขอรองเท้า
บรรยากาศครับ
อากาศนี่มาสดชื่น
พญาครุฑ
โอ้ เมอร์คิวรี ดูสิ
ปุ๋ยอย่าดื้อนะปุ๋ย สมเด็จโต หลวงพ่อสด หลวงพ่อสดครับหุ่นขี้ผึ้ง พระองค์ทั้งหลาย สาธุบารมีก็ได้มากราบมาไหว้เนาะครับโด สาธุ หลวงพ่อสุขหลวงปู่เงิน หลวงพ่อปาน หลวงพ่อเติมหลวงปู่มัน แล้วก็ สมเด็จพุฒาจารย์โตแล้วก็หลวงปู่ทวดครับ ขอไหว้พระพุทธเจ้าก่อนนะครับเด้อ ขออนุญาตกราบไหว้ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอธิโยธยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอธิพุทธยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอธิพุทธยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอธิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมัตเมพันเตวันทามิธัมมัง
เป็นผู้ใหญ่นั่งลง นั่งลงครับ
สัพพังเมโทสังขมัตเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมัตเมพันเต
นั่งลง ใช่ที่นั่งไหมปุ้ย
พระปุยไปใส่บาตรทุกบาทเลยเด้อหนึ่งองค์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีกี่บาทปุย นับซิมีกี่องค์ มีกี่องค์ เดินดีๆนับดีๆอย่าเล่น มันเป็นการเล่น10 เหรียญ
ครับ
มา รอก่อน รอก่อนยังไม่ครบ เนาะบุยเหรียญไปคอกับแม่ไป
ผม
ไม่มีเหรียญไม่ได้เอาเหรียญมาเลยสักบาท ไม่มีเหรียญไม่เป็นไรสาธุเอา
เหรียญบาท เออ
ไม่ได้เอาเหรียญมา
สาธุเอาลูก
ไปใส่ไปใส่เท่าที่มีอะไร
ว่าไปค่ะ
ไม่เป็นไรลูกสาธุเอา
ใส่เท่าที่มี
อ่า
ไปครับไปขึ้นไป หลวงพ่อโตเนาะโอ้มีโอกาสกันได้มากครับ บ่เสียเที่ยว เดี๋ยวมาเจองามงามงาม เป็นแต่มาอีกก็ดอกมังนี่งามอยู่ เพิ่นตั้งใจอยู่ แม้กระทั่งการบ่ได้เป็นพุทธบ่ได้มาเชิงว่าต้องกี่บาทกี่บาทบ่ได้ว่านะ บ่ได้บังคับว่าเจ้า
อันนี้เหมือนตัวเองซื้อเลยเนาะ เนาะแผ่น เขาเรียกแผ่นอะไรนะ แผ่นปูนสำเร็จเหรอ
พื้น
พื้นสำเร็จ
ครับบู้นี่ เพิ่นเฮ็ด ลักษณะ อันนี้คือฝีมือของช่างเอเด้นี่ เห็นบ่แม่นบ่ ช่างเอเด้นี่ ช่างเอ
เอาขึ้นบันไดไหม
โม่เดียวกันเลยแม้กระทั่งสร้างแล้วก็แล้วก็ ของช่างเอนี่ก็ช่างเอ
ใช่
ช่างเอไฟเบอร์
ใช่ก็ที่
ไฟวิวมะ
ที่นั่นน่ะเห็นไหมป้าย
เออ
ติดอยู่อ่ะเห็นอยู่
ช่างเอ
ครับ
ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตหลวงพ่อโตครับ
โอ้ยเขาต้อง
ข้างบนองค์ใหญ่ ขึ้นมานะครับเนาะ บรรยากาศครับ หลวงพ่อโต
ไฟ
วัดรีนิมิตร
ไม่ไหวแล้วแม่เป็นคนแก่ใครจะช่วยเหลือเนาะ
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเนาะ ชั้นบน
แม่โหขึ้นไป
อันนี้ของ
ขึ้นมา
บรรยากาศครับของวัดเนาะ โอ้ผู้ใดมีโอกาสก็มานะครับ เด้อ บรรยากาศนะครับ งาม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  อนุโมทนาได้มานะครับเนาะ นี่ครับ หางพญานาคครับ พญานาคโอ้สวยงามสวยงาม
ขึ้นได้
บันไดสแตนเลสโอ้ค่อยๆขึ้นอย่าดื้อลูกอย่าเล่นกันเดินแบบสำรวมไม่ใช่เล่นกันไปตลอดนะลูกเด้อ
และด้วย
เรามาวัดไม่ใช่มาโรงเรียนไม่ได้มาสนามเด็กเล่น
นี่มันไม่ใช่สนามเด็กเล่น ทำไมที่สุดเด้อ
สูงสูงครับ
วิว วิวอีกแล้ว
โอ้อลังการครับ สูงมากครับ เพื่อนเห็นองค์โถงไงเนาะ โอ้ขอบารมีหลวงพ่อโต สมเด็จพุฒาจารย์โตพระรังสีครับ ไงครับไงไงไงสุดยอดครับ จีวรลวดลายฝีมือ
ว่า ไฟนี่วิวมะ ใช่
โอ้ครับมีโอกาสได้ขึ้นมาไหว้ พ่อจันโตครับ โอ้สาธุสาธุครับ
เฮ้ยดูสิอุ้ยไอ้มองเราอยู่เลยนี่ดูสิ
ครับ
เบอร์คอรี่
ครับ
เบอร์คิวรี่ดู
โอกาสว่า บ่ได้จุดธูปก็ว่าเอาเด้อครับเด้อ
โอ้ยสุดยอดเลย
ครับ
โอ้ย
สาธุได้มาใกล้ชิดขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
โอ้ยสุดยอด นั่งลงดีๆลูกมามามา
หลวงพ่อพุทธาโตสมเด็จโต
มากราบหลวงพ่อโตก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอานั่งลง ว่าตามพ่อเร็ว
ปุติกาเมกายะยายะเทวตังปิยตังสุจวา อิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาพุทธสติชิเมสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังกมัตตเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังกมัตตเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมะทะเมพันเตสาธุสาธุสาธุมีโอกาสก็ได้มากราบไหว้สุขสุขคน
สาธุ
อ้าย
สาธุ ว้าว สวยด้วย โอ้ย
ร่วมใส่ตู้บริจาคนำเพิ่นเด้อ
หาไปไฟ สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
ตามกำลังแบ่งปันกันไป บุญมีวาสนาได้สำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น
นัดเดินไปไหนลูก
ขอบารมีหลวงพ่อโต
พัดมานี่เร็ว
ครับ ก็ได้มีโอกาสก็มาได้อครับเด้อวัด
ลุงเย็นกับเราเลยหลวงพ่อ ขอโชคขอลาภ แหงแล้วหลวงพ่อขอโชคขอลาภเลยเด้อ
สาธุครับ ได้ตีละครั้งครับ ดังจริงๆด้วยเอาไว้ตรงนี้ละกันแล้วผมให้ถึงดังอ่ะ วิวสาธุครับจัง โอ้ย นี่ค่ะ
ครับ
สีวิวสวยมาก
รอบๆครับของวัดเนาะ
ป้าหายไปไหนอ่ะ อยู่นี่ไง
โอ้เพียปัจจัยร่วมสร้างบารมีฝากฝ่าเท้าน้ำเพิ่น
ไหนล่ะ อยู่นี่เอง
นะครับเด้อขอร่วมฝากบุญนำหลวงพ่อเด้อนะครับ
วิว เอาวิว
นี่ล่ะสาธุสาธุสาธุ
เราไปไอ้อยู่นั่น
สาธุ
อยู่นี่เฮ้ยมีหมาด้วย เอ๊ะ
ครับ มากราบมาไหว้นะครับเนาะ
สาธุ ที่สวย
วัด วัด ลีมิตร วัดลีมิ วัด ลีนิมิตรอ๋อวัดลีนิมิตรบ้านแก้งครับ วัดลีนิมิตรบ้านแก้ง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ หลวงพ่อโตนะครับก็กราบบูชา นะครับ คนที่มีเวลากลับมาได้ครับเด้อ สวยงามครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5-6จะ5 โมง6 โมงแล้ว อากาศกำลังดีครับ เพิ่นกำลังปั้นพญานาคครับ พุทธนาคราชว่าซั่นก็คือเก้าเศียรครับ อยู่ข้างล่างเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
ไปไปมามามา
อ่ะ เดี๋ยวขอเวียนมาสามรอบกันเด้อ เวียนขวาหรือเวียนซ้าย
เวียนไปทางนี้
ขอ เวียนซ้ายก็คือ อิติปิโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารสิสัทธานเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส ธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธา เทวามนุสสานังพุทโธภควติปิโสภควาระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควติครบยัง
ครบแล้วค่ะ
สาธุขบารมี หลวงพ่อโต ให้ลูกให้หลานมีแต่สิ่งดีๆหมดหนี้หมดสินเด้อ สาธุสาธุนะครับเด้อ กราบลาคน ขอกราบลาเด้อ ครับเรียบร้อยแล้วมา สักการะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนาะเพิ่นว่าใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่น ของจังหวัดปราจีน ก็อยู่สูงครับเพิ่นอยู่หลังอยู่ชั้น3ชั้น4ตึกสูง ก็มีโอกาสได้มาสักการะผู้ใดมีโอกาสก็มาเด้อครับเด้อ ครับ สวยงามอยู่ครับ สมกับได้มาอยู่ดอก คุณครับเพิ่นกำลังสร้างพญานาคมองลงไป อย่างงามเลยเนาะ พญานาคราช
แล้วแม่ผมอ่ะ
แล้วก็พญาครุฑครับมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ครับ
1 2 3 4คุณแม่คะมีหมาหลายตัวมากเลย
ไป เดี๋ยวไปดู ในขันน้ำมนต์ได้
ลุยหญ้า
ไปมองหน่อยว่าคืออะไร
เพราะว่าหญ้ามีแต่ขี้
ขันน้ำมนต์ตรงไหน
มีหมากับฉี่
เดินตรงปูนซีเมนต์นะคะ
Yes
เสร็จแล้วครับเด้อ
ตุ้มซีเมนต์เยี่ยม
วันนี้จะได้เดินทางกลับนะครับ
ต่อไปฟ้าเซ
ได้เดินทางกลับ
เราถ่ายรูปกันเถอะจิ๊กจิ๊กจิ๊ก พัด
ขันน้ำมนต์เพิ่นบอกว่าให้รวย พาผู้ตาดีรวยนะ
นี่คิดจะทำอย่างนี้เลยกลับไปไหมก่อนนะ
บ๊ายบายไก่ย่าง
อ๋อต้องขึ้นนะพ่อ
ต้องขึ้นไป
ดี เอ้ยผู้หญิงเนี่ยก็ไม่กล้าขึ้น
มีทางขึ้นมีทางลง ไม่ใช่
คนไม่รู้คือ
จะ ที่ทาง ลงไปทาง
ไม่ผิด
ไฟก็มาถึงแล้ว
คุณได้มีโอกาสกันมาเด้อครับเด้อพุ่นนะทีมงาน
ไฟชมวิววะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสสุขุสุขคนมีโชคมีชัยกลับกันไปเด้อครับมีโชคนำไปฮอดบ้านเด้อครับเด้อ ก็วันที่1วันดีวัน เดือนแห่งความรักครับให้มีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์วันที่1เป็นต้นไป
ปุยฝ้ายรอคุณแม่
ครับ
นั่งลงแล้วก็ถ่าย
พญานาคราช
อะไรอ่ะ
แล้วก็หลวงพ่อโตครับ
กลับบ้านก่อนแล้วนะ
ก็จบบันทึกเพียงเท่านี้นะครับเนาะมา รีวิวบรรยากาศของ วัด อิหยังเกาะ <laughs> วัดรีนิมิตร บ้านแก้งครับสระแก้วครับ ระยะทาง200กิโลครับผู้ใดมีโอกาสก็มาได้ครับเด้อ หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ